Bizarre อย่างนี้ก็มีด้วย
อ้าว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ช่วงนี้เช่นเคยนะครับกับ Bizarre อย่างนี้ ก็มีด้วยนะครับในวันนี้เองครับเข้ามาพร้อมกับเจ้ากระดาษนี้ครับคุณผู้ชมนั่นคือ Post-it นั่นเองนะครับทราบกันดีครับคุณผู้ชมว่า Post-it นี้นะครับเรามักจะใช้เพื่อแปะเตือนความจำครับแต่ว่าที่ประเทศฝรั่งเศสครับคุณผู้ชมเขามีสงคราม Post-it เกิดขึ้นนะครับเป็นการสร้างสงครามในสมรภูมิไอเดียเชิงสร้างสรรค์ด้วยการแปะกระดาษ Post-it ตามออฟฟิศต่างๆแต่ว่าจะแปะเป็นรูปอะไรและรายละเอียดเรื่องนี้เป็นอย่างไรนั้นไปติดตามพร้อมกันครับ ชาวออฟฟิศในกรุงปารีสนะครับกำลังทำการต่อสู้กันอย่างรุนแรงทีเดียวครับในการต่อสู้เพื่องานศิลปะบนหน้าต่างสำนักงานนะครับโดยมีการใช้กระดาษแปะโน้ตหลากสีสันครับหรือว่าเรียกกันอีกชื่อหนึ่งง่ายๆสั้นๆครับคุณผู้ชมนั่นคือสงคราม Post-it หรือว่า Post-it War นั่นเองนะครับโดยศึกครั้งนี้ครับมีต้นกำเนิดมาจากการแข่งขันประดับหน้าต่างด้วยกระดาษ Post-it นะครับในสำนักงานต่างๆโดยในช่วงตลอดฤดูร้อนที่ผ่านมาครับทั่วทั้งกรุงปารีสเลยนะครับเต็มไปด้วยงานศิลปะจากการสร้างภาพโดยการนำชิ้นส่วนเล็กๆเหล่านี้นะครับมาประติดประต่อแปะต่อๆกันครับเรียกได้ว่าเป็นคอลลาจนั่นเองนะครับหรือว่าที่รู้จักกันโดยทั่วไปว่าสงคราม Post-it นะครับโดยสงครามดังกล่าวนี้ครับเป็นการต่อสู้กันระหว่างพนักงานออฟฟิศที่พยายามหาช่วงเวลาว่างระหว่างวันนะครับเพื่อจะมาแปะกระดาษโน้ตสีสันต่างๆทั้งชมพูบ้างเหลืองบ้างส้มบ้างเขียวบ้างแดงบ้างนะครับแหมต้องบอกให้ครบทุกสีครับจะได้หาว่าเรานั้นไม่ลำเอียงนะฮะ เขามีการแปะกระดาษเหล่านี้ครับเพื่อจะสร้างสรรค์ภาพต่างๆเท่าที่สามารถจินตนาการได้แล้วก็แข่งกันด้วยนะครับโดยทางด้านของผู้บริหารรุ่นใหม่ไฟแรงครับจากบริษัททั้งหลายนั้นต่างก็แบ่งเวลาในช่วงเวลากลางวันนะครับเพื่อมาร่วมพูดคุยกันครับแล้วก็มีการเปรียบเทียบกันเลยนะครับคุณผู้ชมร่วมโต๊ะประชุมครับว่าการสร้างสรรค์ผลงานและก็แผนการต่อสู้นั้นจะวางยุทธศาสตร์อย่างไรดีนะครับซึ่งทางด้านของคุณจูเลียนเบอร์ซี่ Project Manager วัย ยี่สิบแปด ปีนะครับจากธนาคาร Societe Generale นั้นบอกว่าทุกครั้งที่พวกเขาเจอกันครับต่างฝ่ายนั้นก็มักจะมาพร้อมกับไอเดียกระฉูดเลยนะครับในการแปะกระดาษใหม่ๆที่ใหญ่กว่าแปลกกว่ามหัศจรรย์กว่าแล้วก็น่าค้นหากว่าเดิมทุกครั้งครับ ในขณะที่ทางด้านของคุณสตีเฟนโอนะครับจาก จี ดี เอฟ Suez นะครับบอกว่าการแข่งขันนั้นก่อให้เกิดวงสังคมที่ดีเยี่ยมเลยครับโดยการทำให้พนักงานจากบริษัทต่างๆนั้นที่เขาไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะครับได้มาพูดคุยกันในสิ่งที่มีความสนใจตรงกันครับ โดยการแข่งขันครั้งล่าสุดนะครับ Ubisoft ครับได้รับตำแหน่งแชมป์ไปครองนะครับจากความพยายามในการตกแต่งหน้าต่างสำนักงานที่ขยายออกเป็น สาม ชั้นครับและใช้ Post-it นะครับมากกว่า สามพัน แผ่นทีเดียวครับคุณผู้ชมเพื่อสร้างสรรค์การออกแบบที่มีความซับซ้อนยิ่งกว่าที่เคยทำมาครับ ถึงขนาดมีการใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกในการออกแบบทีเดียวนะครับโอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะฮะ เห็นการแข่งขันสงคราม Post-it อย่างนี้แล้วนะครับคงต้องบอกจริงๆครับว่าเป็นการแข่งขันอย่างสร้างสรรค์แล้วก็ดุเดือดจริงๆนะครับแต่ว่าเป็นการแข่งขันแล้วก็เป็นสงครามที่ไม่มีการสูญเสียเกิดขึ้นนะครับไม่เหมือนกับสงครามในอดีตครับคุณผู้ชมเพราะในอดีตนั้นเขาจะต้องมีการจ่ายค่าปฏิกรรมสงครามสำหรับฝ่ายที่เป็นผู้แพ้นะครับเพื่อชดเชยค่าเสียหายที่เกิดขึ้นในการทำสงครามแต่ละครั้งนะครับสูญเสียทั้งเม็ดเงินทั้งขวัญและกำลังใจทั้งชีวิตและก็ทรัพย์สินด้วยนะครับแต่ในครั้งนี้เองครับสงคราม Post-it นั้นต้องบอกว่ายอดเยี่ยมกระเทียมเจียวจริงๆนะครับนี่แหละครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่า Bizarre อย่างนี้ ก็มีด้วยวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมคงต้องขอเวลาเขียน Post-it หน่อยนะครับไม่รู้ว่าจะแปะเป็นรูปอะไรดีนะฮะขอคิดก่อนนะครับนึกออกแล้วครับเป็นรูปนี้แล้วกันฮะ
Bizarre อย่างนี้ก็มีด้วย